งานเทคนิคการแพทย์นะคะ ก็เป็นงานสนับสนุนทางการแพทย์ค่ะ เราทำการตรวจวิเคราะห์ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะ เพื่อออกผลได้อย่างถูกต้องและแม่นยำค่ะ เพื่อใช้ประโยชน์ในการวินิจฉัยโรคค่ะ ติดตามผลการรักษาโรคค่ะ และการป้องกันโรคค่ะ ซึ่งงานนี้มีความสำคัญในการรักษาโรคของคนไข้อย่างต่อไปนะคะ อันนี้คืองานเทคนิคการแพทย์ของเราค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐวดีตอนโคกสูงนะคะ ชื่อเล่นชื่อหยกค่ะ ตำแหน่งงานเป็นนักเทคนิคการแพทย์อาวุโสค่ะ แผนกวิจัยปฏิบัติการค่ะ โรงพยาบาลเวชธานีค่ะ นอกจากงานเทคนิคการแพทย์นะคะหยกโชคดีเหลือเกินค่ะ ที่ได้โอกาสจากองค์กรและผู้ใหญ่นะคะ ในการทำงานในด้านพัฒนาบุคลากรค่ะ ซึ่งงานนี้เป็นงานใหม่สำหรับหยกมากค่ะหยกจึงต้องทำการพัฒนาตนเอง เพื่อเรียนรู้ในการบริหารจัดการบุคลากรค่ะ และหยกก็ได้คำแนะนำจากหัวหัวหน้านะคะ ซึ่งทำให้หยกได้สามารถทำงานได้อย่างบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ได้ค่ะหยกได้พัฒนาตนเอง ได้พัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ค่ะทำให้สามารถทำงานตามมาตรฐานที่วางไว้ได้ค่ะ เป้าหมายในการทำงานของหยกนะคะ ก็คือจะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาค่ะ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อทำให้องค์กรนะคะ ขับเคลื่อนไปยังเป้าหมายที่วางไว้ได้ค่ะ ขณะนี้นะคะ โรงพยาบาลเวชธานีนะคะ มีการขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่องค่ะหยกจึงขอเรียนเชิญพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ นักเทคนิคการแพทย์ค่ะ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตในครั้งนี้กันค่ะ มาสมัครกันเยอะๆนะคะ